สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สามนะกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนะคะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันพี่น้องนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันค่ะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะในกรณีที่ยังไม่ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าพอลงคลิปปั๊บเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนไปยังในเครื่องของเรานะเราก็จะได้อ่าเปิดดูนะคะในคลิปต่างๆของคุณป้าหมอที่ลงให้นั่นเองนะคะขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่อุดหนุนมานะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องขาขอให้เจริญรุ่งเรืองดูดวงกันมาตอนนี้ก็มีโปรสำหรับเดือนกรกฎาคมเนาะดูดวงลายมือลายเส้นนะคะปกติสามเก้าเก้าลดเหลือสองเก้าเก้านะดูชัดทุกเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าทัก ไอ ดี ไลน์มาก็แล้วกันนะคะเออเป็นแนวทางดูดวงครึ่งปีหลังเส้นนะคะเส้นเหมือนแผนที่ชีวิตเนี่ยอยู่ในฝ่ามือของเราเนี่ยก็จะชี้แนวทางว่าเราควรที่จะไปทางไหนอย่างไรนะคะพี่น้องจ๋าเป็นแนวทางได้เป็นอย่างดีสำหรับลายมือของเรานะคะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ก็ดูว่าจะยุ่งงานเนาะยุ่งมากด้วยนะคะแล้วก็งานหนักๆนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องอดทนนะคะอืมสู้กันไปเนี่ยจะสำเร็จเป็นอย่างดีนะเราคอยรอโอกาสรอจังหวะรอคำตอบนะคะอาจจะเป็นเรื่องความรักนะสำหรับบางท่านรอที่จะเอ่อ สร้างครอบครัวนะคะกับคนรักหรืออย่างไรรอเก็บเงินนะรอโครงการนี่รอนะคะอย่ารอเปล่านะคะพี่น้องขาก็ลงมือทำนะนี่โปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายก็ให้ทำสักอย่างหนึ่งก่อนนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่าจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะอ่าใครที่เป็นเซลล์ขายของเจรจาเนี่ยสำเร็จนะในวันพรุ่งนี้ลางสังหรณ์ก็แม่นให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองซะนะคะทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความฝันถ้าฝันเนี่ยจะแม่นมากเลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในคืนนี้หลับแล้วก็ฝันซะนะคะพี่น้องจ๋าเออจะได้คำตอบจากความฝันของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรหรือเกิดจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเจ็ด เก้าแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์ก็ขึ้นเดอะสตาร์นะดวงก่อนหน้านี้อาจจะนิ่งๆนะคะแล้วก็เริ่มเปิดละนะคะมีแสงอ่อนๆมีคำตอบดีๆนะคะหรืออะไรที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็เห็นผลแล้วนะนะคะขึ้นเดอะสตาร์แล้วก็อาจจะนะคะอืมเป็นห่วงคนในครอบครัวบุตรหลานนี่ประมาณนี้นะอยู่กับเด็กๆนะบริวารนะคะคนรักหรือลูกน้องลูกน้องภาระงานยังหนักหน่วงอยู่เหมือนกันยังคงที่จะเบรกไม้เท้าอยู่นะคะเออแล้วก็เหนื่อยนะคะพี่น้องคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์เหนื่อยไปก็ได้เงินค่ะเห็นไหมเหนื่อยไปก็ได้เงินนะคะมีเงินสดเข้ามือนะคะอืมเก้าเหรียญขึ้นในวันพรุ่งนี้ใครรอเงินอยู่ก็ได้เงินแน่นอนนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะอืมเอาอย่างนั้นกัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเรื่องงานดีเรื่องของนะคะคู่ค้าดีเรื่องของสินค้า เรื่องของนะคะการติดต่อประสานงานดีมากนะคะ สำหรับสองไม้เท้าเรื่องของการเงิน เป็นคนที่มีเครดิตอยู่ยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องจ๋าอ่าในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคนขอความช่วยเหลือเราเรื่องเงินนะคะแต่เราก็สามารถที่จะบริการได้ว่างั้นเนาะนี่อ่าถ้าเรามีภาระ ที่จะต้องใช้เงินในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะคะสามารถเคลียร์ได้นะพี่น้องวันอังคารแล้วก็อาจจะเจอคนรักคนรักเก่านะคะหรือเกิดรักหวนนะคะมีความรักอยู่ในหัวใจนะคะหรือมีโชคมีลาภนะคะควบคุมเงินได้แล้วนะพี่น้องวันอังคารตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฉะนั้นไพ่ออกมาดีหมดเลยนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากออนไลน์ก็น่าจะเลขหน้าไพ่เลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ให้เลขสองหกแล้วก็หกสี่ สองหกหกสี่ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันก็ดีดีนะคะเรื่องเงินนะอ่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเก็บหอมรอมริบได้แล้วทีละเหรียญในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางนะคะไปไหนไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะนี่อย่างนี้บางท่านก็เริ่มงานใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆเข้าสอบงานติดนะคะเรื่องงานเด่นนะคะพี่น้องจ๋าเยี่ยมมากเลยนะเรื่องสุขภาพใครที่ไม่สบายอยู่ก่อนหน้านี้หายเร็วดีแล้วนะคะเรื่องการเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ดีเยี่ยมเลยนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ แจ่มนะคะเอาละเลขนำโชคจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข แปดหกหนึ่งห้า แปดหกหนึ่งห้า ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะพุธกลางคืนยังคงเป็นผู้หญิงแกร่งอยู่นะคะรับผิดชอบดูแลทั้งกิจการทั้งงานทั้งบริวารได้เป็นอย่างดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งปฏิภาณไหวพริบดีเยี่ยมได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้นะเออนะทำยอดขายถึงนะฉลองกันเป็นทีมนี่อย่างนี้การเงินเห็นไหมคะเงินเข้านะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนเริ่มเดือนใหม่ก็ดวงเปิดเหมือนกันในทุกเรื่องนะคะพี่น้องนะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดห้าสามหนึ่ง แปดห้าสามหนึ่งขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีดวงดีค่ะพลิกปาฏิหาริย์เกิดเนาะใครที่เครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะได้คำตอบทุกเรื่องในวันพรุ่งนี้แก้ปัญหาได้นะคะมีโชคเข้ามามีเงินก้อนเข้ามานะคะโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะเก็บเงินได้แล้วบริหารจัดการการเงินได้แล้วเงินเข้ารัวๆวางแผนที่จะหาเงิน แล้วก็ นะคะกังวลอยู่ว่าเอ๊ะทำอย่างนี้เนี่ยลงทุนนี่เนี่ยจะได้เงินไหมมีค่ะนะคะลงมือได้เลย แล้วก็สิ่งที่เตือนก็คือห้ามคิดถึงความหลังคิดย้อนหลังนะคะคิดลบอย่างนี้นะเลิกได้เลยนะคะเพราะว่าดวงเปิดแล้วนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้า หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้าขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ว่ายังไงคะพี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่า อืมนะคะดูว่าเหมือนกับ ร่างกายไม่ค่อยจะโอเคนะอ่อนแออ่อนเพลียนิดนึงนะคะถ้าเป็นแบบนี้พักผ่อนเยอะๆนะพี่น้องวันศุกร์นะคะแล้วก็เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆเนาะพี่น้องวันศุกร์ขานะเออนะคะสิ่งที่จะต้องเตือนก็คืออารมณ์นะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าเวียงเวียงอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะจะทำให้เราเสียการได้พี่น้องวันศุกร์ขานะเรื่องงานก็ยังคงเด่นอยู่นะสำหรับบางท่านเนี่ยมีโปรเจกต์งานเข้านะคะมีโครงการใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ทำยังคงมีไฟมีพลังอยู่นะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเฝ้าด้วยความเพียรนะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่สองหนึ่งหนึ่ง สี่สองหนึ่งหนึ่งขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เรื่องงานเด่นค่ะเลื่อนเป็นสเต็ปเลยอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายในส่วนของกิจการบริวารก็ดีดีโชคดีมีทางออกมีทางสว่างโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บุตรหลานโอเค นะคะมีโชคมีลาภเข้านะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะอาจจะมีโอกาสขึ้นบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่นะคะอืมเข้าเรือนหอประมาณนั้นนะคะนี่พี่น้องวันเสาร์ดีนะคะแล้วก็มีเม็ดเงินเข้าตลอดนะคะพี่น้องขานะถึงแม้จะมีรายจ่ายก็ตามนะแต่เงินไม่ขาดมือละสำหรับพี่น้องวันเสาร์เนาะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดหนึ่งเก้าสี่ แปดหนึ่งเก้าสี่ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ